สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะ วันนี้ก็เป็นเช้าวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2564 นะคะ ถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายสำหรับโชคลาภมะลิก็จะมาพูดถึงลายเซ็นตัวเลขโชคลาภที่ชัดเจนที่สุดให้ท่านผู้ชมฟังนะคะ ท่านผู้ชมฟังดีๆนะคะมะลิกราบเรียนถามปู่ท่านว่า ทำไมปู่บอกว่าให้ไปขอพรพระพุทธรูปองค์ใหญ่นะคะ หลวงพ่อพระธรรมบันดาลอยู่ที่ดินแปลงใหม่นะคะท่านผู้ชมคะ อันนี้ก็มีที่ไปที่มานะคะท่านผู้ชมคะ ปู่ท่านบอกว่าท่านเคย พาคนไปกราบขอพรงวดที่ผ่านมานะคะ ที่ออก1551นะคะ ท่านผู้ชมฟังดีๆนะคะทำไมปู่ให้มะลิไปถ่ายที่พระพุทธรูปองค์ใหญ่นะคะ ที่อยู่ที่ดินแปลงใหม่นะคะ ปู่ท่านพูดเป็น ในๆว่าโชคลาภอยู่ตรงนั้นนะคะมะลิก็เลยจับจุดได้นะคะสำหรับโชคลาภก็จะเล่าให้ท่านผู้ชมฟังชัดเจนเลยวันนี้นะคะ ท่านบอกว่าท่านพาคนไปกราบขอพรตรงนั้นนะคะ ท่านบอกว่าความสูงของพระพุทธรูป 15 เมตรนะคะ แล้วก็ 15 ก็ออกไปแล้วนะคะท่านผู้ชมคะออกจริงๆนะคะในงวดที่ผ่านมา หน้าตักกว้างพระพุทธรูป 13 เมตรนะคะ ตามที่ปู่ท่านบอกนะคะ แล้วก็เสาข้างล่างนะคะ ตรงฐานพระพุทธรูปมี 18 เสานะคะ ที่สำคัญก็คือ 18 นะคะท่านผู้ชมคะ เพราะว่า 18 ยังไม่มานะคะ สงสัยจะมางวดนี้นะคะท่านผู้ชมคะ นี่ก็ คือความหมายที่ปู่ท่านเมตตาให้ไปถ่ายขอพรที่พระพุทธรูปองค์ใหญ่ที่ดินใหม่นะคะ และปู่ท่านพูดเป็นในๆนะคะ ว่าโชคลาภอยู่ที่เสานะ อะไรประมาณนี้นะคะ ท่านผู้ชมจะยังไงก็ลองพิจารณาดูนะคะ มะลิก็ไปนับที่ฐานเสาพระพุทธรูปองค์ใหญ่นะคะ ปรากฏว่ามี 18 เสานะคะท่านผู้ชมคะ สงสัยโชคลาภจะมา 18 นะคะ เพื่อความมั่นใจของสุดท้ายวันนี้นะคะ เช้านี้ก็เป็นวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2564 นะคะ ขอให้ท่านผู้ชมมีโชคลาภใหญ่นะคะ โค้งสุดท้ายวันนี้พูดถึงลายเซ็นตัวเลขโชคลาภกันต่อนะคะ ในเบื้องต้น ขออธิบายเกี่ยวกับโชคลาภเพื่อความชัดเจนนะคะ ชัดเจนไหมเนาะท่านผู้ชม ก็ลองพิจารณาดูนะคะ ถ้าชัดเจนยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ แชร์ไปแชร์ไปนะคะท่านผู้ชมคะ จะได้มีโชคลาภนะคะ ทีนี้มะลิก็จะมาพูดถึงเรื่อง ลายเซ็นกันต่อนะคะลายเซ็นตัวเลขโชคลาภวันนี้นะคะ สวยงามมากนะคะท่านผู้ชมคะแล้วก็ชัดเจนด้วยนะคะ ที่ ค่ะนะคะ นี่นะคะในส่วนของลายเซ็นนะคะสวยงามมากนะคะท่านผู้ชมคะแล้วก็ชัดเจนมากด้วยนะคะ ที่มะลิพูดไปในเบื้องต้นนะคะตรงกับลายเซ็นนะคะ สำหรับลายเซ็นก็จะเป็นภาพนิ่งให้ดูนะคะให้ชัดๆนะคะดูให้จบคลิปจะได้ไม่สงสัยนะคะ วันนี้ มาขอพูดถึง โชคลาภนะคะโค้งสุดท้ายเกี่ยวกับโชคลาภวัดสว่างธรรมบันดาลนะคะเพื่อความชัดเจนยิ่งขึ้นไปนะคะ สำหรับลายเซ็นโชคลาภตอนที่มะลิดูใหม่ๆนะคะ เห็นข้างบนเป็น18นะคะชัดเจนมากนะคะ แต่ว่าดูดีๆนะคะมีอยู่3ตัวเหมือนกันนะคะ เหมือนกับเป็นเลข118หรือว่า918นะคะ แต่ที่โดนตาครั้งแรกเลยก็คือเลข18นะคะ สำหรับตัวข้างล่างนะคะก็จะเป็นเหมือนกับ5แล้วก็เลข0นะคะหรือว่าเลข5กับเลข6นะคะ ท่านผู้ชมพิจารณายังไงก็ลองพิจารณาช่วยกันนะคะ ที่ พูดให้ฟังวันนี้ก็เป็นการวิเคราะห์นะคะเป็นแนวทางนะคะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ สำหรับลายเซ็นตัวเลขโชคลาภจะเข้าไม่เข้านะคะก็ขึ้นอยู่ที่สายตาของท่านผู้ชมนะคะ บางท่านบางคนก็อาจจะเห็นไม่เหมือนกันนะคะ แต่ว่าดูครั้งนี้ชัดเจนมากนะคะ วันนี้มะลิก็มาลงคลิปเช้าวันที่1กุมภาพันธ์ถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายนะคะท่านผู้ชมคะ ท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวไหนก็แบ่งปันด้วยนะคะ เมื่อคืนนี้นะคะมะลิก็ได้ ลงคลิปลายเซ็นไปแล้วครั้งหนึ่งนะคะแต่ก็ มีการผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อยนะคะ ลงคลิปลายเซ็นไปเมื่อคืน FC ท่านผู้ชมบางท่านก็โทรมา บอกนะคะว่าทำไมไม่เห็นคลิปลายเซ็นตัวเลขโชคลาภนะคะ ท่านผู้ชมบางท่านก็โทรมานะคะโทรมาบอกนะคะ <coughs> ก็คลิปลายเซ็นเมื่อคืนนะคะบางท่านบางคนก็อาจจะเห็นนะคะเพราะว่าลง บางท่านบางคนก็อาจจะไม่เห็นนะคะเพราะว่าลงคลิปผิดพลาดทางเทคนิคนิดนึงนะคะท่านผู้ชมคะ ก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะคะ ท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวไหนก็แบ่งปันด้วยนะคะ เช้านี้ก็เลยได้มา ลงคลิปใหม่นะคะถือว่าเป็นโชคลาภโค้งสุดท้ายนะคะโชคลาภวันนี้ก็ ดูเอานะคะดูให้จบคลิปจะได้ไม่สงสัยนะคะ ขออนุญาตท่านผู้ชมนะคะ ท่านที่จะมาทำพิธีต่างๆวัดสว่างธรรมบันดาลก็ขอแจ้งให้ทราบนะคะ ปู่ท่านงดรับแขกงดทำพิธีต่างๆนะคะ ตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2564 นะคะ ปู่ท่านงดรับแขกงดทำพิธีต่างๆนะคะ จนกว่าสถานการณ์จะดีขึ้นนะคะ จึงขอแจ้งให้ทราบนะคะ ท่านที่จะมาทำพิธีไม่ว่าจะเป็นการสะเดาะเคราะห์ขอกำลังใจเสริมกำลังใจเสริมดวงนะคะ หรือว่าท่านที่จะมาเจิมรถเจิมกระเป๋าปลุกเสกวัตถุมงคลหรือ มาขอบูชาวัตถุมงคลนะคะ ช่วงนี้ก็พักไว้ก่อนนะคะ ถ้า ท่านใดที่จะมาทำพิธีต่างๆนะคะ ก็ ขอให้เป็นหลังวันที่ 15 กุมภาพันธ์นะคะ จึงขอแจ้งให้ทราบนะคะ แล้วก็ขออนุญาตนะคะท่านผู้ชมคะที่ถามเข้ามาเกี่ยวกับ การสรุปโชคลาภนะคะ โชคลาภ มะลิก็ไม่ได้สรุปนะคะ เพราะว่า ไม่ได้ไปถ่ายหลายที่นะคะ ส่วนมากก็จะถ่ายที่วัดสว่างธรรมบันดาล ก็ไม่ต้องสรุปยากนะคะ เพราะว่า ช่วงนี้ก็มีถ่ายที่นี่ที่เดียวนะคะ มะลิก็อยากจะไปถ่ายหลายๆที่อยู่นะคะ แต่ว่าก็ด้วยภาระหน้าที่หลายๆอย่างนะคะ ก็โชคลาภก็อยู่ที่ดวงของท่านผู้ชมด้วยนะคะ อยู่ที่สายตาของท่านผู้ชมดูให้ดีๆนะคะ ถ้ามะลิได้ไปถ่ายหลายที่หลายสำนักก็คิดว่า อาจจะเข้านะคะ เข้าแน่นอนนะคะ ไม่เข้าสำนักใดก็ต้องเข้าสำนักหนึ่งเนาะ <laughs> แต่ถ้าท่านผู้ชมจะมีโชคลาภจริงๆนะคะ ยังไงก็ต้องมีแน่นอนนะคะ วันนี้ก็ขอพรพระธรรมบันดาลนะคะ ขอพรปู่ย่าท่าเสด็จนาคราช ขอให้ท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะคะ มีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ เฮงๆรวยๆทุกท่าน แล้วก็กราบขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้มาตลอดนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องมะลิ Channel ด้วย ให้กับช่องมะลิ Channel ด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆค่ะ